สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ เดี๋ยวติ๋วจะพาไปชมรุ่นไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะไปค่ะ ติ๋วก็จะพานำชมในส่วนของตัวรุ่นนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแท้ๆเป็นตัวรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นตัว Hilux Champ นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าจ๋าในส่วนของวันนี้ที่ติ๋วจะพานำชมนะคะ เป็นตัวช่วงกระบะยาวนะคะ มันจะมีทั้งตัวช่วงกระบะสั้นและช่วงกระบะยาวนะคะ ซึ่งนะคะรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้สั่งจองเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้ในธุรกิจต่างๆเนาะเพราะว่ามันสามารถเปิด ในส่วนของช่วงกระบะได้นะคะ ช่วงเปิดข้างเปิดหลังอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมนะคะว่า เปิดยังไงบ้างนะคะ แล้วก็กระบะยาวนี้มันใช้งานประมาณไหนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยค่ะ ในส่วนของตัว Hilux Champ ตัว รุ่นกระบะยาวตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 520,000กับอีก 7,000 บาทค่ะนะคะ ก็คือ 527,000 บาทนั่นเองค่ะนะคะ ราคาน่ารักน่ารักนะคะ ย่อมเยานะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปทำธุรกิจเนาะอย่างเช่นแบบรถขายของเคลื่อนที่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมทีละจุดทีละจุดนะคะ คุณลูกค้าจ๋าว่าในส่วนของตัวรุ่นนี้มันน่าซื้อแค่ไหนนะคะ แล้วก็พานำชมตัวรถนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ติ๋วจะพานำชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะว่า ติดตั้งอะไรมาเพิ่มเติมบ้างนะคะ แต่ว่านะคะในส่วนของตัวรุ่นที่ติ๋วโชว์ที่ติ๋วจะพานำชมนะตอนนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นช่วงยาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นเกียร์ manual นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2004 นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็เป็นดีเซลแล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 520,000กับอีก 7,000 บาทนะคะในส่วนของด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าตัวนี้จะตกแต่งแบบแนวดุดันเท่ๆเนาะนะคะ ตัวนี้กระแสตอบรับได้ดีมากๆเลยค่ะณตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งจองเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้เนาะแล้วก็ตัวที่โชว์เป็นตัวดีเซลนะคะ ก็คือนะคะโตโยต้าเขาออกแบบมาเป็นตัวนี้สัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเป็นแบบพลาสติกตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟนะคะไฮโดรเจนนะคะ หรือว่า multi reflector นั่นเองนะคะ ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะคะ นะคะ ก็ออกแบบมาแบบเท่ๆนะคะสไตล์ไลฟ์สไตล์นะตอนนี้แบบเหมือนไปแคมปิ้งบ่อยนะคะ คันนี้ก็ ใช้แคมปิ้งได้เลยนะคะอ่ะต่อมาค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างเนาะนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมเป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ 14 นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นล้อกระทะขอบ 14 แบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ ชอบแนวแต่งเท่ๆแบบไหนก็ไปสามารถเปลี่ยนแม็กได้นะคะ แล้วก็มีเสาอากาศน่ารักน่ารักแบบนี้นะน่ารักน่ารักมานะคะ น่ารักอ่ะ <laughs> ในส่วนของตัวรุ่นนี้ออกแบบมาน่ารักเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของด้านในค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนำชมพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะตัวเปิดประตูเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าตรงข้างล่างจะเป็น Hilux Champ เนาะแล้วก็เปิดประตูเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เลยค่ะนะคะ ตัวเปิดประตูค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านในกันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยจะคล้ายๆเหมือน feel หัวเดี่ยวค่ะ เป็น feel หัวเดี่ยวแบบรถกระบะของโตโยต้านั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะภายในนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะจะยังไม่มีเครื่องเสียงนะคะ คุณลูกค้าสามารถไปติดตั้งเครื่องเสียงเองได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ภายในนะคะก็จะตกแต่งเป็นแบบดำแบบนี้เนาะนี่เลยค่ะ เป็นเกียร์แบบ 5 speed นะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แต่ว่าเรามีเกียร์ออโต้ให้เลือกด้วยนะคะ แต่ว่าตัวที่โชว์ตอนนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่เลยค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ คุณลูกค้าจ๋านะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แผงประตูเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยกระบะเนี่ยโอ้โหพอๆกันกับหัวเดี่ยวเลยค่ะคุณลูกส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่กระบะท้ายเลยค่ะ อันนี้ของเรานะคะเป็นกระบะท้ายช่วงยาวนะคะ มาพร้อมกระบะท้ายเนี่ยประมาณ 2.6 เมตรได้เลยนะคะ 2.6 เมตรนะคะ ตัวนี้ก็เปิดออกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เปิดทั้งหมด 3 ด้านเดี๋ยวติ๋วขออนุญาตเปิดให้ชมก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยวโชว์กันนิดนึงเนาะเปิดให้ชมก่อนเลยอุ้ยตายละค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะคะ นี่จ้ะนะคะ สตรองนิดนึงนี่นะคะ ก็จะเปิดก็จะพับลงมาแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ความกว้างของกระบะก็คือ 2.6 นะคะ 2.6 เมตรนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดได้หมดเลยนะคะ ทั้ง 3 ทางค่ะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ติ๋วจะเปิดแค่ด้านหนึ่งนะคะ เปิดได้หมดเลยทั้ง 3 ทางแบบนี้เลยนะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับการขนของหรือว่าจะใส่เป็น รถขายของเคลื่อนที่เนาะแบบที่เขากำลังทำอยู่นะตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าให้ด้วยนะคะ ก็คือพิมพ์เป็นสัญลักษณ์โตโยต้าไปเลยนะคะ เป็นตัวอักษร แล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่ด้านในค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างเดียวกันกับรีโวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ วันนี้ติ๋วก็อาจจะพาไปเร็วๆรัวๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของ Hilux Champ นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันนะคะว่าโปรโมชั่นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยอดสั่งจองก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมตัวรถนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะ นั่งข้างในให้ดูนะคะว่ามันกว้างหรือขนาดไหนนะคะ อันนี้คือในตัวของติ๋วนะ อุ้ยก็ยัง feel แบบนั่งสบายนะคะ คุณลูกค้า ใช่ก็ยัง <laughs> ได้ feel แบบนั่งสบายนั่งสบายนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่า หัวเดี่ยวนั่นแหละค่ะ นั่งกระบะหัวเดี่ยว feel ประมาณนั้นเลยนะคะ มาพร้อมกับ Airbag นะคะ ทั้งหมดนะคะ 2 ลูกเนาะ Airbag นะคะ นี่เลยค่ะ ทั้งหมด 2 ลูกเลยนะคะ อันนี้ช่องเก็บของค่ะ ปกติทั่วไปเลยนะคะ ก็ไม่อึดอัดนะคะ คุณลูกค้าจ๋านั่งข้างในก็ไม่อึดอัดเลยนะคะ โอเค อันนี้ในส่วนของตัว Hilux Champ นะคะ ตัวช่วงยาวนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะเป็นไงบ้างคะติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัว Hilux Champ ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ หวังว่าคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะ จะชอบในการรีวิว หรือว่าในการนำชมของติ๋วนะคะ ในครั้งนี้นะคะ หรือถ้าต้องการคอมเมนต์อะไรนะคะ ติชมหรือแนะนำยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ติ๋วต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมและก็รับฟังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่สนับสนุนนะคะ ได้มาออกรถกับติ๋วทุกๆท่านไปนะคะ แล้วก็ขอให้คุณลูกค้าทุกๆท่านที่ออกรถไปขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เป็นกำลังใจให้ติ๋วเป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ติ๋วก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ